หากคุณต้องการหลีกหนีความวุ่นวายของตัวเมือง ไม่ว่าจะเป็นการจราจร ฝุ่นควัน หรือมลพิษต่างๆ หนีการใช้ชีวิตที่เร่งรีบ หรือหนีความตึงเครียดแล้วก็ อับดุลขอแนะนำสถานที่ที่จะมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกให้กับทุกท่านกัน ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนที่สวยงาม อีกทั้งยังมีกิจกรรมมากมายให้ได้ผ่อนคลาย รวมถึงเรายังจะได้เห็นวิถีชีวิตของคนเมืองไปพร้อมๆกันได้อีกด้วย นั่นก็คือสวนสาธารณะที่ตั้งอยู่ภายในเมืองนั่นเองแต่จะมีที่ไหนกันบ้างที่น่าสนใจ ตามอับดุลไปรับชมกันได้ใน 9 สวนสาธารณะในเมืองที่น่าประทับใจที่สุดในโลกกันครับ 1. Central Park Central Park เป็นสวนสาธารณะที่มีชื่อเสียงของมหานคร New York สหรัฐอเมริกา มีขนาดใหญ่โตมากคือ 3.4 ตารางกิโลเมตร ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1857ที่นี่คือสถานที่หย่อนใจของชาว Manhattan และเป็นสถานที่อันแสนรื่นรมของนักท่องเที่ยวที่รายล้อมไปด้วยตึกสูงเสียดฟ้า ซึ่งภายในสวนสาธารณะแห่งนี้เต็มไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่น ร้านอาหาร อ่างเก็บน้ำ ม้าหมุน จักรยานน้ำ สวนสัตว์ โรงละครกลางแจ้ง สนามกอล์ฟ สนามเบสบอล รวมทั้งลานสเก็ตน้ำแข็ง ซึ่งจะเกิดขึ้นมาเองในช่วงหน้าหนาวอีกทั้งที่นี่ยังสร้างชื่อเสียงจนโด่งดังหลังจากเข้าไปปรากฏตัวในภาพยนตร์ รวมทั้งละครโทรทัศน์หลายต่อหลายเรื่อง แต่มากไปกว่านั้น หากได้มาที่นี่คุณก็จะได้สัมผัสกับการใช้ชีวิตของชาว New York จริงๆ ที่มาจากทุกเชื้อชาติ อายุ หน้าที่การงาน เพศสภาพ และศาสนา ที่คอยแวะเวียนมาเยี่ยมชมที่นี่มากถึง 35 ล้านคนต่อปีเลยทีเดียว 2. Parc Güell Parc Güell เป็นสวนที่มีประติมากรรมที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกมาแล้วตั้งแต่ปีค.ศ. 2005 สวนแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขา El Carmel เมืองบาร์เซโลนา แคว้นกาตาลุญญา ประเทศสเปน ออกแบบโดยอันโตนี เกาดี สถาปนิกชาวกาตาลา ซึ่งใช้เวลาสร้างตั้งแต่ปีค.ศ. 1900 ถึงค.ศ. 1914 มีพื้นที่ครอบคลุม 0.1718 ตารางกิโลเมตร ทำให้เป็นหนึ่งในงานด้านสถาปัตยกรรมที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปใต้ นั่นก็เพราะอันโตนี เกาดี เขาได้เล็งเห็นศิลปะความงามจากเศษกระเบื้องที่ได้ถูกทิ้งไว้เป็นจำนวนมาก เขาจึงได้นำเอาวัสดุเหลือทิ้งเหล่านั้นมาสร้างสรรค์เป็นความวิจิตรที่เห็นประจักษ์อย่าง Parc Güell แห่งนี้ ที่ปัจจุบันได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงโด่งดังของบาร์เซโลนา ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายของบ้านเมืองมาผ่อนคลายอารมณ์อย่างสวนแห่งนี้นั่นเอง 3. Bukit Timah Nature Reserve เขตอนุรักษ์ธรรมชาติ Bukit Timah เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและเขตอนุรักษ์ธรรมชาติที่ร่มรื่นสวยงาม ซ่อนตัวอยู่ในเมืองใหญ่ของสิงคโปร์ ครอบคลุมพื้นที่กว่า 400 เอเคอร์ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองที่เป็นย่านศูนย์กลางธุรกิจของสิงคโปร์ประมาณ 12 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงที่แห่งนี้ เราก็จะพบกับป่าฝนที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์ มีสัตว์นานาชนิดถึง 500 สปีชีส์ และมีดอกไม้นานาพันธุ์กว่า 840 ชนิด อีกทั้ง Bukit Timah ก็ยังถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปีนเขา ไต่หน้าผา ปั่นจักรยานเสือภูเขา และผู้ที่รักธรรมชาติที่ต้องการชมพันธุ์พืชเฉพาะถิ่นของสิงคโปร์อีกด้วย 4. สวนสาธารณะฟีนิกซ์ สวนสาธารณะฟีนิกซ์เป็นสวนสาธารณะในเมืองดับลินประเทศไอร์แลนด์ ซึ่งที่นั่นอยู่ห่างจากใจกลางเมืองไปทางทิศตะวันตก 2-4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นับว่าเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองหลวงของยุโรป ซึ่งมีกำแพงที่ล้อมรอบยาวถึง 11 กิโลเมตร บนพื้นที่ 1,750 เอเคอร์ ที่ภายในนั้นประกอบไปด้วยพื้นที่ทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ และมีอนุสรณ์สถานมากมาย อีกทั้งที่นี่ยังมีกวางที่วิ่งเล่นกันอย่างเป็นอิสระเป็นจำนวนมาก ซึ่งยังรอคอยให้ชาวเมืองและนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเยี่ยมชมธรรมชาติอยู่นั่นเอง 5. Stanley Park Stanley Park เป็นสวนสาธารณะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองแวนคูเวอร์ มีพื้นที่กว้างขวางถึง 4 ตารางกิโลเมตร ที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสีเขียวของต้นไม้พื้นเมืองทั่วบริเวณ นอกจากจะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจยอดนิยมของชาวเมืองแล้ว ก็ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์เล็กและนกหลายชนิด เช่น แรคคูน สกังค์ นอกจากนี้ภายในสวนสาธารณะแห่งนี้นั้น ยังตกแต่งด้วยเสาโทเทม เป็นการแสดงถึงวัฒนธรรมของชนพื้นเมืองที่ไม่ควรพลาดชมอีกด้วย 6. Monsanto Forest Park Monsanto Forest Park เป็นพื้นที่ธรรมชาติที่เรียกได้ว่างดงามที่สุดในลิสบอน เมืองหลวงของโปรตุเกส ที่นี่มีพื้นที่ประมาณ 10 ตารางกิโลเมตร และเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการพักผ่อนจากเมืองใหญ่ ซึ่งสามารถสูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างสบายอารมณ์ นั่นก็เพราะที่นี่เป็นสวนธรรมชาติที่มีต้นไม้ครอบคลุมพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมีทั้งพืชนานาชนิดและสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ อีกทั้งที่นี่ยังเป็นหนึ่งในศูนย์สันทนาการที่สำคัญที่สุดในเมืองที่มีโครงสร้างพื้นฐานด้านกีฬา ซึ่งสำคัญในการฝึกกีฬาและกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ และเมื่อถึงฤดูร้อน Monsanto Forest Park จะกลายเป็นศูนย์กลางของการพักผ่อนของลิสบอน เนื่องจากมีการจัดนิทรรศการมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือการจัดงานแสดงสินค้าอีกด้วย 7. สวนสาธารณะกริฟฟิธ สวนสาธารณะกริฟฟิธตั้งอยู่บนเทือกเขาซานตาโมนิกาของลอสแองเจลิส มีพื้นที่กว้างถึง 4,210 เอเคอร์ ที่ถูกปกคลุมไปด้วยธรรมชาติ และยังถือได้ว่าเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศอีกด้วย นอกจากสวนสาธารณะแล้ว ที่นี่ยังมีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายให้เราได้ทำ เช่น กิจกรรมแบบครอบครัว การเข้าชมพิพิธภัณฑ์ออตรี เยี่ยมชมถ้ำบรอนสัน เที่ยวสวนสัตว์ LA Zoo นั่งม้าหมุน และแวะชมการแสดงที่โรงละครกรีก นอกจากนี้แล้วที่สวนสาธารณะแห่งนี้ก็ยังมีรถรับส่งฟรีไปยังฮอลลี่ไซหรือเรียกเต็มๆว่าฮอลลีวูดไซแลนด์มาร์คชื่อดังที่เห็นในภาพยนตร์กันบ่อยๆ รวมทั้งหอดูดาวกริฟฟิธอีกด้วย 8. ลักเซมเบิร์กหรือลุกซอมบวกการ์เด้น สวนลุกซอมบวกคือสวนสาธารณะที่ใหญ่เป็นอันดับ2ในกรุงปารีส มีพระราชวังลุกซอมบวกตั้งอยู่ทางทิศเหนือของสวน เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ร่มรื่นและสวยงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศ สวนแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 17 มีพื้นที่ประมาณ 224,500 ตารางเมตร ซึ่งเป็นพระประสงค์จากสมเด็จพระราชินีมารีเดอเมดิซิสแห่งฝรั่งเศส ที่ต้องการสร้างพระราชวังใหม่ และต้องการให้ออกแบบสวนให้คล้ายกับสวนในเมืองฟลอเรนซ์บ้านเกิดของพระองค์ โดยมีการปลูกต้นเอมมากกว่า 2,000 ต้น ซึ่งนอกจากต้นไม้ที่มีอยู่หลายพันต้นแล้ว สวนแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยรูปปั้นต่างๆ อีกเป็นจำนวนมาก และยังเต็มไปด้วยเก้าอี้ให้เลือกนั่งพักผ่อนกันได้ ปัจจุบันพระราชวังลุกซอมบวกได้เปลี่ยนมาเป็นที่ทำการของวุฒิสภา และสำหรับสวนสาธารณะก็ได้เปิดให้ประชาชนได้เข้าใช้บริการได้ตามอัธยาศัย 9. สวนลุมพินี สวนลุมพินีหรือที่นิยมเรียกสั้นๆว่าสวนลุม เป็นสวนสาธารณะแห่งแรกของประเทศไทย เปิดให้บริการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2468 ก่อสร้างในสมัยรัชกาลที่ 7 บนพื้นที่ 360 ไร่ ณ ทุ่งศาลาแดง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานสำหรับสร้างสยามรัฐพิพิธภัณฑ์เพื่อจัดแสดงสินค้าไทยเป็นครั้งแรก และจัดให้เป็นสวนสาธารณะสำหรับประชาชน พร้อมทั้งพระราชทานนามว่าสวนลุมพินีนั่นเอง ปัจจุบันสวนลุมเป็นสถานที่ที่ชาวเมืองมักจะใช้หลีกหนีความวุ่นวายเข้ามาพักผ่อนกันอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งผู้ที่มาเยี่ยมชมสามารถเพลิดเพลินกับการพักผ่อนบนสนามหญ้าใกล้ทะเลสาบ และเดินไปตามเส้นทางที่วนรอบสวนสาธารณะที่เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ที่มีความร่มรื่นตลอดทั่วบริเวณนั่นเอง